ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ล่าสุดผลตรวตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มมือปราบหูด,ดำอดีตรองผู้ชาการตำรวจนครบาลหรือบอชนเปิดเผยว่าตนฟังคำพูดของท่านผู้ชาการตำรวจแห่งชาติแล้วตนคิดว่าเป็นไปได้สองทางทางแรกคือตำรวจอาจมีหลักฐานสามารถออกหมายจับกลุ่มคนร้ายคดีน้องชมพู่ได้แล้วพอจับกลุ่มได้ ก็จับส่งอายการเพื่อฟ้องสารต่อไปอีกทางหนึ่งก็คือคดีน้องชมพู่มีโทษเกิน3ปีซึ่งทํำการสอบสวนนานพอสมควรแล้วก็ยังไม่รู้ว่าผู้ร้ายคือใครตำรวจก็เลยจะบันทึกไปทางอายการเพื่อของดการสอบสวนเมื่ออายการเห็นแล้วว่าไม่มีทางเดินต่อก็จะสั่งงดการสอบสวนเท่ากับ สํานวนก็จะกลับมาอยู่ที่ตํารวจเหมือนเดิมแต่หากวันไหนมีหลักฐานก็สามารถเอาสํานวนนั้นมาสอบสวนและส่งผู้ต้องหาฟ้องศาลได้แต่ในความคิดของตนการที่พบตรหรือผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาติพูดว่าจะมีคําตอบที่สังคมพอใจแน่ตนจึงเชื่อว่าทางตํารวจมีหลักฐานที่สามารถถึงขั้นออกหมายจับ และจับกลุ่มคนร้ายได้หรือไม่ก็อาจจะได้หลักฐานใหม่ที่ทำให้สอบสวนต่อไปได้เพราะท่านเป็นถึงบูพชาการตำรวจแห่งชาติการที่ลั่นวาจาต่อหน้าสื่อมวลชนแบบนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่สังคมน่าจะพอใจถ้าท่านพูดแบบนี้แล้วผลกลายเป็นสิ่งที่สังคมไม่พอใจชื่อเสียงท่านก็จะเสื่อมเสียแน่นอนในฐานะที่ตนเป็นตำรวจตนมองว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ หากจับคนร้ายไม่ได้สังคมก็จะเพ่งเลงการทำงานของตำรวจรวมไปถึงชาวบ้านที่หมู่บ้านกกอกหรือใกล้เคียงก็จะไม่อุ่นใจถึงแม้จะจับคนร้ายไม่ได้ตนยอมรับว่าเมื่อได้ยินผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดแบบนี้แล้วก็ทำให้มีความหวังมากขึ้นจะสามารถจับตัวคนร้ายได้ตนก็อยากจะบอกกับคนที่ทำร้ายน้องชมพู่ว่าถ้าคุณทำความผิดคุณก็ต้อง เสร็จตำรวจความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่พันตรวจเอกสุรโชคเจษดาเดชหรือฉายาสารวัตรแรมโบ่อดีตผู้กับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญออกมาให้ความเห็นว่าพอบอรตรยังติดตามคดีและยังไม่ทิ้งคดีความดังกล่าวเนื่องจากสัญญาณที่พอบอรตรออกมาพูดแบบนี้เป็นนัยยะที่บอกว่าพยานหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับคนร้าย มีมากขึ้นหรืออาจจะมากจนถึงขั้นออกไม้จับได้เลยอย่างไรก็ตามตนไม่สามารถจะไปก้าวล่วงได้ว่าจอ,อกไม้จับใครหรือทางตำรวจจะนำใครมาแถลงข่าวด้วยขณะเดียวกันตนขอชื่นชมในความกล้าหาญของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยังแสดงภาวะความเป็นผู้นำที่ยังไม่ทิ้งคดีน้องชมพู่ส่วนตัวขอให้กำลังใจผู้บชาการตำรวจแห่งชาติ และตำรวจที่ร่วมทำคดีนี้ทุกคนยังยืนยันคำเดิมว่าตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลกเราต้องให้กำลังใจกันกรณีคดีน้องชมพู่เด็กหญิงใบสามขวบชาวบ้านกกอกตำบลกกตูอำเภอดงหลวงจังหวัดกูาหารได้หายตัวจากบ้านและพบเป็นศพบ,บนเขาผู้เล็กไฟห่างจากบ้านพักประมาณสกิโลเมตรซึ่งเหตุเกิดเมื่อ11พฤษภาคม63ขณะนี้ระยะเวลาผ่านไปแล้ว กว่าหนึ่งปีแต่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายหรือใครมาดำเนินคดีได้ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นกระทั่งล่าสุดพลตรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้ชักการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าคดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่แต่วันไหนนั้นจะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้งตนเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันก็ให้ดูเชื่อว่าไม่เกินมิถุนายน64ี่ ได้รู้แน่ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ให้สังคมตัดสินความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่คุณวีระหลงสมบุญเคยโพสต์บทความที่น่าสนใจดังนี้ครับถนนกี่สายมุ่งตรงบ้านลุงพลวันนี้เมื่อปีกลายลุงพลที่ไม่มีใครรู้จักนั่งร้องไห้เพียงคนเดียวที่เนินเขาใกล้ร่างหลานหลังจากนั้นมีใครหมายตาลุงห ตำรวจพื้นที่กับนายใหญ่ท่านสวัสดิ์ดังนั้นตำรวจ99.99% 99ราวสองแสนกว่าจึงมองที่ลุงพลเพราะเชื่อนายศึกจึงใหญ่มาก 2. รอมตอวราวุธป่าไม้บอกที่ทำกินของลุงนั้นซึ่งปลูกมะละกอมะเขือพริกกลายเป็นเขตป่าสงวนเพียงข้ามคืนศึกก็ใหญ่ 3. สมาคมผู้สื่อข่าวและหนังสือพิมพ์เอาผิดลุงที่ขอถือใหม้พร้อมตบหลังทําเป็นเรื่องใหญ่โต 4. นายอัจฉริยะเพื่อนท่านสุวั์ไมยลุงหลายคดีมั่นใจขนาดกล้าบประกาศวันจับลุง 5. นายปลามาสืบพิรุษลุงโจมตีและโวถือค้อนพร้อมทุบพญานาค 6. แม่น้องชี้ที่ลุงพลอุ้มลูกเธอ 7, นายพุทธอมรินหันมาเสนอข่าวหมายตาลุงอย่างดุดันเอาแค่7คนก็พอสมาชิกรวมเกินล้านคนลุงโดนหนักตั้งแต่ธันวาคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์สมาชิกเหลือส0 0 0 0ต่างหงอยเหงาพร้อมยูทูบเบอร์เงียบกริบลุงโดนแน่เพราะเกินกำลังต้านจริงๆมีหรือผมจะยอมจึงเร่งโพสต ในแนวตัดสินคดีตามจริงซึ่งฝ่ายเดียวกันกับผมบางคนมองว่าไม่มีหลักผมมองข้ามปอวิอาญาที่ตำรวจชี้ลุงโดนโทษจำคุกไม่เกินคดีละหปีทิ้งไปถ้าอยากชนะผมจึงเขียนบทความจี้ไปที่สามท่านคือนายกท่านสุวัสดิ์ท่านวราวุหลงภาพท่านเอ่ยชื่อท่านแค่นั้นพอแล้ว เพราะผมรู้ว่าทั้งสท่านอ่านบทความผมทั้งสมท่านมีทีมที่ปรึกษากฎหมายมีเพื่อนเป็นนายการและผูิภากษาถ้าผมเขียนมั่วคงติดคุกแล้วบทความผมเข้าตาท่านนายกและท่านสุวัสดด้วยความจริงท่านสุวัสด์ถึงกับพูดว่าโซเชียลตัดสินคดีแต่ผมเชื่อสารมากกว่าแปลว่าแปลความหมายคือท่าน เชื่อที่ผมเขียนแต่ต้องรอคำพิพากษาก่อนโดนไม้นี้ของผมเข้าในอัจฉริยะถึงซึมพูดว่าทำไมลุงยังลอยนวลการเขียนของผมทำให้ทุกคนค่อยๆอ,อ่อนลงตั้งข้อหาลุงลำบากเพราะส่งไปสุดท้ายลุงพลหลุดหมดไม่ติดคุกสวัสดีครับวีระหลงสมบุญความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู ไม่เกินเดือนมิถุนายนรู้แน่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยคดีน้องชมพู่เตรียมนัดถแถลงมีคำตอบที่สังคมพอใจไม่เกินเดือนมิถุนายนรู้แน่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตรเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบชาวบ้านกก,กอกตำบลกกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารที่หายจากบ้านพักและพบศพเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟห่างจากบ้านประมาณ2กิโลเมตรเหตุเกิดเมื่อ11พฤษภาคม63ว่าสำหรับคดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่แต่วันไหนตนจะ,ะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้งเมื่อถามว่ามีแนวทางส่งสำนวนให้กับอายการยุติการสอบสวนชั่วคราว หากไม่รู้ตัวคนร้ายหรือไม่พลตรเอกสุวัสด์กล่าวว่าผมเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเมื่อถามว่าจะจับคนร้ายได้หรือไม่พลตรเอกสุวัสด์กล่าวทิ้งท้ายว่าก็ให้ดูผมเชื่อว่าไม่เกินมิถุนายนนี้ได้รู้ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ให้สังคมตัดสินก็แล้วกัน ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่าท่านครับท่านไม่ต้องรีบร้อนนะครับเอาไว้ผบตรคนต่อไปทำทำต่อเถอะครับผมรู้ท่านไม่มีปัญญาทําให้คดีนี้ให้กับประชาชนรู้ว่าผู้ร้ายคือใครผมไม่อะไรท่านหรอกครับถัดมานะครับบอกว่าจับสักทีเถอะค่ะหลายรอบแล้วค่ะยังไม่จับได้เลยถัดมานะครับบอกว่า รู้รู้แน่คงแค่จะออกมาบอกว่ารู้ว่าประชาชนติดตามข่าวคนร้ายและอยากจะให้จับให้โดยเร็วถัดมานะครับบอกว่าถแถลงว่าคนทำมามอบตัวนะมันบาปและเรารู้ว่าคุณนอนไม่หลับเราจะทำคดีไม่เกิน20ปีแน่นอนแบบนี้ใช่ไหมครับพอบอตร